ครับผมวันนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆอีกครั้งนึงนะครับ แล้วขอก่อนอื่นนะผมขอขอบคุณนะครับ ท่านอาจารย์ระวิโรจน์นะครับผู้ทำหนังสือหลวงปู่บุญขันธโชตินะครับแล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งชมรมแล้วก็ร้านพระเครื่องบุญพระเครื่องนะครับ และอีกท่านหนึ่งนะครับคุณหมอพิทักษ์นะครับ คุณหมอพิทักษ์แล้วก็ในช่อง YouTube นะครับของคุณหมอพิทักษ์คือพระเครื่องเรื่องไม่ยากหมอพิทักษ์พระเครื่องเรื่องไม่ยากหมอพิทักษ์วันนี้ผมมาทำคลิปนี้นะผมได้รับพระจากพี่พระหลุดกลับมาแล้ว คราวนี้ เดี๋ยวผมจะอธิบายไปตลอดต่อเนื่องเลยดีกว่านะงั้นเดี๋ยวมาอธิบายเกินนะมาเดี๋ยวจะงงกัน นะครับ คืนนี้จะนอนหลับไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวขอโทษเดี๋ยวผมตั้งกล้องอันนี้ผมจะให้ท่านดูนี้ก่อนนะ จากหนังสือนะครับหลวงปู่บุญขันธโชตินะครับซึ่งอาจารย์หมอพิทักษ์เองท่านก็ยึดติดอันนี้นะ แล้วก็พระเนี่ยในหลายๆพิมพ์ก็เป็นเหมือนกับของหลวงสุนทรนะครับ ผมจะขอเปิดพิมพ์ที่ผมมีเป็นพิมพ์อารัมภบทผมที่ผมชอบพูดอยู่เสมอนะว่าผมถนัดพิมพ์นี้นะคือพิมพ์3พิมพ์4และพิมพ์5ผมขอเปิดกันแป๊บนึงครับ พิมพ์3นี่ครับ เจ้าสัวพิมพ์3พิมพ์3ลองชมกันนะครับพร้อมๆกันผมลองซูมให้ดูเห็นไหม ที่ผมจะบอกเสมอนะครับเดี๋ยวผมขอหยิบไม้กายสิทธิ์ผมก่อน พิมพ์3พิมพ์3นะครับ พิมพ์3เนี่ยตำหนิตรงเนี้ยที่ผมบอกอ่ะมีนะแต่ไม่ชัดเห็นไหม มีนะแต่ไม่ชัดเห็นไหมครับมีหูตรงนี้เดี๋ยวขออภัยภาพไม่ชัดพิมพ์3นะครับเห็นไหมครับพิมพ์3ดูไว้นะครับตำหนิพิมพ์ทรงทางน้ำแล้วลองดูนะจะเปิดพิมพ์3พิมพ์4และพิมพ์5ไปให้ชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับไปทีเดียวเลยนะ แล้วเดี๋ยวผมจะมาบรรยายรูปพระของผมเห็นไหมครับปีกา อันนี้ชัดไหมเอ่ยนะปีกาก็ชัดนะแต่ก็ไม่ถึงกับมากนะครับเห็นไหมครับ นี่เนื้อเงิน ดูนะครับดูพระก่อนนะ ดูพระก่อนนะครับเห็นไหมพิมพ์3เส้นจะคมนะตำหนิเส้นจะคมโอเคคมนะแล้วมีที่หูตรงนี้พิมพ์3เหมือนกันโอเค ผมไปอย่างรวดเร็วนะพิมพ์4เนื้อทองคำผมไม่ให้ดูนะครับเพราะว่าตำหนิเขากรอบเขาอยู่อย่างเงี้ยเขาดูยากนะครับ ให้ดูพิมพ์4พิมพ์4ก็คือจะมีเม็ดเกินในซอกรักแร้ทั้ง4ด้านเรียกพิมพ์4โอเคนะครับพิมพ์4เห็นไหมพิมพ์4นะแล้วเดี๋ยวเราไปดูพิมพ์5กันครับ พิมพ์ที่5จะมี2เม็ดแป๊บนึงครับขอไล่กันเฮ้ยผิดไปโฟกัสข้างล่าง2เม็ด นะครับเห็นไหม2เม็ด แล้วถ้าเกินตรงนี้จะชัดเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ยผมเปิดให้ดูเดี๋ยวซูมให้ดูว่า ชัดไหมเห็นไหมปีกาจะชัด แต่มีเนื้อเกิน2เม็ด นะคราวนี้ที่ผมเคยบอกพี่ๆเพื่อนๆไว้นะครับอันนี้คือพิมพ์5อีกองค์นึงเห็นไหมมี2เม็ด ตำหนิอันนี้องค์นี้ไม่ชัดนะครับ องค์นี้ก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะโฟกัสให้นิดนึง ก็เห็นนะครับชัดอยู่ นะครับเดี๋ยวผมมาปิดเดี๋ยวผมจะเปิดภาพผมให้ดูนะ ที่ จะพูดว่ายังไงอ่ะ โอ้พระผมยุ่งเหยิงมากเลยอ่ะทำยังไงดีอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรผมจะมาให้พี่เพื่อนๆนะครับลองชมพระที่ผมกลับมาจากพี่พระหลุดจำนำนะ เดี๋ยวผมขอปิดชื่อผมก่อนนะครับเพื่อความเป็นส่วนตัว private ผม เพื่อเป็นความ private ผมส่วนตัว ไหนเอ่ยโอเค น่าจะไม่มีนะเห็นไหม ปึ๊บเดี๋ยวผมหมุนกล้องนิดนึงเห็นไหมครับ ผ่าน ถูกต้องรับเช่าพระ10 ผ่าน 1ผมให้ดูนะ เห็นไหมผมปิดฝั่งนี้ไว้เพราะมีชื่อผมอยู่นะเห็นไหมครับ เห็นไหมเนี่ยเพิ่งกลับมาในวันที่เท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวแป๊บนึงครับผมหาวันที่ก่อนนี่ ผมส่งไปเมื่อวันที่3เดือน9ปี63โอเคนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะคว่ำนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อมันเห็นช่วงเห็นชื่อมันจะไม่ค่อยดีกับผม ที่ผมส่งไปคือชุดนี้นะครับ แต่แค่10องค์นะเดี๋ยวผมขอแยกออกก่อนนะ ที่ผมส่งไปนะแล้วผมไม่ได้ส่งอันนี้ผมไม่ได้ส่ง อันนี้ผมไม่ได้ส่งไม่ได้ส่งไม่ได้ส่ง อันนี้ส่ง อันนี้ไม่ได้ส่งอันนี้ไม่ได้ส่ง ไม่ได้ส่งไม่ได้ส่ง นะครับ3 6 9 10โอเค ผมไม่ชม10องค์ ผมไม่ชมองค์ไหนก่อนดีอะองค์ที่ผ่านก่อนแล้วกันเนาะ ลองมาชมพร้อมๆกันนะครับพี่ๆเพื่อนๆองค์นี้ครับองค์ที่ผ่าน พี่ๆเพื่อนๆเข้าใจผมไหมผมมานะส่งไปอะเหมือนผมส่งทีมฟุตบอลไปทีมนึงนะ โดยทีมเนี้ยเป็นทีมแบบซูเปอร์สตาร์ของผมเลยคือความคมชัด HD มากซูเปอร์สตาร์ผมเลยนะซูเปอร์สตาร์เลย ขอส่งภาพผมก่อน ซูเปอร์สตาร์เลยนะเหมือนแบบรวมดาราโลกอะนะไปออกรบครั้งเนี้ย องค์นี้ผ่านองค์เดียวพี่พระหลุยก็ถามผมว่าพระชุดเนี้ย กับพระกลุ่มเนี้ยพระกลุ่มเนี้ยได้มาจากที่เดียวกันใช่ไหมเนี่ยหน้าพระเนี่ยนะครับ ผมบอกไม่ใช่พี่ผมซื้อจากทั่วประเทศ <laughs> ผมซื้อจากทั่วประเทศ นะครับแต่องค์เนี้ย คนที่ให้ผมมาก็คือคนที่เขาไปขายของอยู่ในนครชัยศรีนะครับเป็นเซลล์นะแล้วเขาไปเจอคนพื้นที่เขาก็เลยขอซื้อมาพร้อมทองแล้วเลาะพระมาขายเขาไปแห่องค์เนี้ยขายอยู่อะหลักหมื่นแต่ไม่มีคนซื้อผมก็เลยซื้อมาในราคาที่ผมรับได้ นะ องค์เนี้ยนะ แล้วก็องค์ของลุงสุนทรผมไม่ได้ส่งนะผมจะส่งไปงวดเนี้ยคือที่ผมบอกเนี่ย ลุงสุนทรอ่ะท่านได้พระมาจากตอนช่วงใต้หลังคาโบสถ์นะที่เขามีการรื้อทำใหม่ในปีน่าจะปี16อะครับนะครับแล้วลุงสุนทรเขาก็สอนผมมาใช่ไหมผมก็เลยมาซื้อพระ อย่างที่ผมบอกกับพระท่านสร้างหลายวาระ พี่พระหลุดอะเขาที่ผมซื้อกับเขาองค์นึงครับเป็นเนื้อทองเหลืองอะองค์นั้นน่ะน่าจะเป็นการเทหล่อรวมกันที่พี่พระหลุดบอกใครมีขันทองเหลืองใครมีทัพพีเหลืองใครมีถาดเหลืองก็เอามาใส่ทองเหลืองนะครับ แล้วก็ใครมีทองแดงใครมีเนื้อเงินก็เอามารวมใจฝากกันใส่มันในนั้น คราวนี้ผมจะให้ดูพระก่อนนะ ผมงงมากเลยองค์นี้นะผมส่งติดไปให้ครบ10องค์แค่นั้นแหละ แต่จริงๆผมมองว่าผ่านหมดเพราะว่าความคมชัดของเขาเนี่ยแล้วเนื้อเนี่ยที่ผมเห็นด้วยตาเปล่านะกล้องพันเอ็กผมซื้อทีหลังผมมองว่ายังไงก็ผ่านพี่ๆเพื่อนๆลองชมพระองค์นี้นะ เนี่ยองค์นี้ที่ผมบอกเป็นองค์ครูผมอะ ตำหนิมีชัดตามเซียนห้างทุกอย่าง แต่เชื่อไหมผมส่งองค์นี้ไปให้เซียนห้างดูไม่มีใครรับเห็นไหมเห็นเส้นไหม เห็นไหมปีกชัด แต่ในจักรแลไม่มีเลย ไม่มีเลยมีตรงข้อศอก เห็นไหมครับแล้ววันนะเนี่ยเห็นไหม ที่ผมบอกวันนะออกสีชมพู เห็นไหมมีสนิมเขียว เนี่ยมีสนิมเขียวแล้วมีรอยฉลากแบบสากล มีรอยลานจากการแตกของการหล่อเห็นไหมครับ หลังไม่สมมาตรนะหลังจะเป็นแอ่น คราวนี้อย่างที่ผมบอก เพื่อนผมก็เลยบอกงั้นมึงก็เอาเลี่ยมทองมาส่งไปให้เขาดูดิผมบอกว่าไม่เอาเลี่ยมทองเอาไปใช้องค์นึงถ้าองค์นี้ผ่านองค์นั้นก็ผ่านไม่น่ามีปัญหาเห็นไหม วันนั้นเขาจะออกสีชมพูเนี่ยเดี๋ยวชุดนี้ผมจะส่งไปนะชุดนี้ผมจะส่งไป ชุดนี้นะเดี๋ยวผมจะส่งไปเดี๋ยวผมจะให้ดูชุดที่ผมจะส่งไปนะ คุณดูองค์นี้ไว้ก่อนนะ พี่ๆเพื่อนๆลองดูองค์นี้ไว้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมได้ชุดนี้มาผมจะมาลงกล้องให้ดูอย่างที่ผมบอกอ่ะผมเรียนรู้จากคนพื้นที่มานะผมก็ต้องเชื่อถือจากคนพื้นที่ถูกไหมคราวนี้อย่างที่ผมบอกอีกเสมอว่าพระท่านสร้างหลายวาระ นะครับอย่างที่คุณอุ๋ยวัดกลางก็บอกนะบอกว่ามีการสร้างตั้งแต่ 2458 ผมก็บอกว่าค่าการตรวจมันอาจจะเหวี่ยงได้ผมไม่ได้ยึดติดตรงนี้นะ พี่ๆเพื่อนๆบางคนเนี่ยเคยเห็นพระผมและเคยได้รับพระจากผมเขาเชื่อใจในการดูพระผมเพราะว่าพระเนี่ยคือหน้าตาเขาฉีกกันไม่ออกจริงๆเขาฉีกกันไม่ออกจริงๆเขาทิ้งตำหนิไว้เหมือนกัน แต่สมัยนั้นนะที่ได้มาที่ลุงสุนทรได้มาการถอดพิมพ์มันยังไม่มีนึกออกไหมครับต้องเป็นการแกะแม่พิมพ์ใหม่ซึ่งความคมอ่ะมันทำไม่ได้เห็นไหมคุณเห็นสนิมไหมสนิมเงินไหม เนี่ยแล้วคุณดูนะ เนี่ยอย่างหน้าลิงผมอ่ะเนี่ย หนีไม่ออกเนี่ยผมจะลองผมไม่ได้ มาจะดิสเครดิตพี่พลุดนะแต่ผมพูดเนี่ยคือบางทีข้อมูลผมคนพื้นที่พี่พลุดถ้าพี่พลุดได้เห็นคลิปนี้ผมนะในอนาคตนะคือผมไม่ได้นั่นนี่นะพี่แล้วผมก็ไม่ได้จะไปทดสอบความรู้พี่นะ แต่คือผมเชื่อมั่นในความเป็นคนพื้นที่ของผมนะครับว่าสิ่งที่พี่ได้รับมาพระองค์นั้นนะที่ผมซื้อพี่อยู่อะ ถ้าผมตามไม่ถึงจริงผมไม่ซื้อพระพี่หรอกผมไม่ได้อวยตัวเองนะเพราะผมดูพระพี่แท้แต่เป็นยุคต้น ใช่ไหมเพราะว่าผมจะบอกตั้งแต่คลิปแรกแล้วพระท่านสร้างหลายวาระและมียุคต้น ความพูดผมมาสอดคล้องนะเพราะมันเป็นเรื่องจริงที่ผมจำได้อยู่ในหัวผมมันไม่ใช่ว่าคำพูดที่ผมมาทำแบบ มาคิดแล้วมาจดเป็นโน้ตอะแล้วมาบอกพี่ๆเพื่อนๆองค์เนี้ยองค์ดาราผม สวยไหมสวยเนาะสวยเนาะ ผมไม่ชมอีกองค์เดี๋ยวค่อยดูนะแล้วผมยังงงเพื่อนผมก็ยังงงบอกเฮ้ยพระมึงนี่ชุดนี้นี่แบบเฮดดีอะเนี่ยเห็นไหมองค์นี้มี2 เม็ด เห็นไหมแล้ววันหน้าเดียวกัน เห็นไหม การทิ้งหลุมทิ้งบ่อมีการตกทรายเหมือนกัน เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม น่าจะเห็นนะองค์นี้น่าจะผสมที่นกเขาเป้า เห็นไหมเห็นร่องรอยการตกทรายไหม แต่ค่าอายุเขาอาจจะไม่ถึงที่ผมบอกอะค่าอายุเขาเหวี่ยงได้ถ้าเกิดตามที่คุณอุ๋ยบอกนะสร้างในปีพ.ศ. 24 24อะไรนะ24พระที่เริ่มสร้างมาเหรียญเจ้าสัวที่พบเนื้อดินเนี่ย2459ใช่ไหมครับคราวนี้มีการมาสร้างอีกทีไงที่เขาบอกในบันทึกกัน2476ใช่ป่ะ2476ก็ประมาณ20ปี เห็นป่ะ20ปี คราวนี้ข้าวที่ผมส่งไปอ่ะ คือความละเอียดของเนื้อพระเนี่ย ไม่ได้สะอาดเหมือนองค์นี้นะองค์นี้นะไม่ได้สะอาดเหมือนองค์นี้นะที่เหลือที่ส่งไปอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ชมทีละองค์ และเดี๋ยวหลังจากนี้ไปผมจะทำให้ชมนะที่ผมส่งไปแล้วไม่ผ่านเนี่ยวันละ2องค์ถึง3องค์ถ้าทำได้นะผมจะให้ชมเลยชมโดยการผ่าน พันเอ็กเหรอมันจะยุ่งยากไปไหมเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวผมให้ชมเนื้อนี้อีกเนื้อหนึ่ง วันนะสามเหรียญเนี้ยหนีกันไม่ออก เห็นไหม เห็นตำหนิไหมครับเห็นความคมชัดไหม โดยพระของอาจารย์ผมอะตำหนิตรงเนี้ยไม่มีนะไม่มีนะ ไม่มีนะซึ่งผมก็มีอยู่ที่ไม่มีเห็นไหม คุณดูวันนะคุณดูความงามของงานศิลปะถ้าจะบอกจะแกะพิมพ์ใหม่มันทำไม่ได้ เห็นไหมมันแกะพิมพ์ใหม่มันทำไม่ได้ผมเลยมองว่ายุคนี้เป็นยุค2476เห็นไหม คุณเห็นรอยจานไหมเทาะ เนี่ยลายมือนะดูนะ เป็นเหมือนในเบี้ยแก้เพื่อนผมไหมเหมือนไหมเหมือนไหมอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูรอยจานองค์นี้ที่ผ่านนะ คุณลองชมกันดีๆนะมีจานเต็ม จานเต็มสูตรแต่เลี่ยมแล้วมองไม่เห็นเนาะ เห็นไหม เห็นไหมพอเห็นอยู่เนาะลำไรลำไรเนาะ อ่ะ แล้วต่อไปเป็นนี่พิกุลหกแล้วเดี๋ยวให้ชมนี่ก่อนดีกว่า ให้ชมเนื้อนี่ก่อนตรงนี้ผมล้างมานะที่ได้น้องได้จากน้องบุรีรัมย์มาเห็นไหมในจักรแลไม่มี เส้นตรงนี้เกิดจากการ ความร้อนของโลหะ เนี่ยผมส่งชุดจากองค์นี้ล้างนะเราดูคุณดูดิความคมเนื้อโลหะเนื้อเดียวกันเลยแต่องค์นี้ตรวจไม่ผ่าน เห็นไหมองค์นี้ตรวจไม่ผ่านเห็นไหมคุณดูจานนะ เนี่ยจานตัวเดียวกับองค์เมื่อกี้ จานเดียวกันเลยนะลายมือเดียวกันเลยเพราะว่าผมส่องกล้องเนี่ยธรรมดาโดยที่ผมไม่ได้ผ่านกล้องส่องต่ออย่างเงี้ยเนี่ยองค์นี้ตรวจไม่ผ่าน นะผมไม่ได้ ดิเครดิตนะพี่พลุด นะครับแล้วก็ผมไม่ได้มาอวยตัวเองนะแต่ผมอยากให้พี่เพื่อนๆมาชมได้เป็นความรู้กันนะครับ ซึ่งถามว่าผมตกใจแล้วผมจะขายไหมผมไม่ขายหรอกผมจิตแข็งอยู่แข็งเป๊กด้วยผมอะ ตำหนิมองไม่เห็นนะครับอ่ะเรามาดูผิวพรรณองค์นี้ผมได้มานานแล้ว ใช่ไหมองค์นี้เกิดจากการหลอมไฟแล้วแรงแก่เกินไปเห็นไหม เห็นไหมครับ สวยไหมเนื้อทองแดงเถื่อนเห็นไหมการหลอมโลหะการไหลไปเห็นไหมการเซตตัวของโลหะ เห็นไหมเห็นเป็นพิงโกไหมเนี่ย แล้วต่อไปนะครับ ให้ดูเนื้อพิกุลก่อน เดี๋ยวค่อยให้ดูพิกุล6เห็นไหมอันนี้4เห็นไหมครับ พิมพ์5พิมพ์5หรือพิมพ์6นะที่เมื่อกี้ในหนังสือผมบอกผมไม่ค่อยได้ยึดติดนะครับ เห็นไหมตำหนิในซอกในชัดแต่พื้นผิวของเขาอ่ะมันมีฝุ่นคราบฝุ่นเกาะเยอะนะเพราะว่าพระของหลวงปู่เนี่ยในหลายๆเหรียญน่ะเขาจะทาชาติเอาไว้นะเขาจะทาชาติไว้นะผมก็เลยไม่รู้ว่าการทำมันเป็นอย่างเงี้ย มันทำให้การอ่านค่าเนี่ยผิดเพี้ยนไปหรือเปล่าผิดเพี้ยนไปหรือเปล่า นะครับผมส่งชุดหนึ่งอ่ะผมเสีย 3,000 นะแต่ชุดนี้ฟรี ชุดนี้ฟรี ผมก็เลยว่าเดี๋ยวผมยังคิดอยู่จะส่งดีไหมเนี่ยองค์นี้ทาชาติแดงเห็นไหม เห็นไหมครับ แต่องค์เนี้ยที่ผมให้ดูทีแรกอ่ะไม่ได้ทาอะไรเลยเห็นนะ เขาจะอ่านวันนะง่าย เห็นไหม ผมเลยเหรียญหนึ่งเนี่ยความเก่าอะคุณดูเก่าขนาดไหนอะเก่าเก็บขนาดไหนอะคุณดูดิ เนี่ยเก่าเก็บขนาดไหนอะ ผมก็ยังลังเลจะส่งไปตรวจไม่ส่งตรวจดีเปลืองเงินด้วยเดี๋ยวผมต้องเช่าพระอีกอะไรอีก นะครับแล้วผมยังผ่อนพระพี่พระหลุดเขาไม่หมดเลยผมอาจจะยกเลิกนะมันอาจจะไม่ส่งแล้วอาจจะเปลี่ยนใจ ต่อไปมาดูเรื่องเปียกทองผมนะเปียกทององค์เนี้ยผมนะผมมีอยู่2องค์เปียกทององค์เนี้ยผมนะผมมั่นใจมากๆเลย เหมือนเวลาคุณเชียร์ทีมอะไรทีมนึงคุณมั่นใจว่าวันนี้ทีมคุณต้องชนะ แต่มันไม่เป็นอย่างนั้น ผมก็น้อมรับในคำตัดสินนะครับ เวทีกลางครับพี่พระหลุดกับผมไม่ได้มีอะไรกันขณะผมเป็นลูกค้าเขาเห็นไหมเขาก็ดูแน่นอนนะใช่ไหม เห็นไหม เดี๋ยวคุณดูจานหลัง นี่จานท้อเนี่ยผมบอกไหมจานท้อ2ชุดนะเป็นท้อมหาอุดกับท้อมหาพรหมอยู่ในตัวเดียวกัน เห็นไหมเนี่ยแล้วคุณดูดิการเดือดการตกสายเขาอะ โอ้ผมก็เลยพูดไม่ออกเลยผมก็อึกสะอึกเหมือนกัน องค์นี้นะเห็นไหม เป็นเนื้อทองผสมเห็นไหม เนื้อทองผสม สวยไหมเก่าไหม เนื้อทองผสม เห็นไหม เนี่ยองค์นี้เหรอจานเต็มไหมเหรอเดี๋ยวดูก่อนนะ พระผมก็ไม่ค่อยได้ส่องหรอกครับเนี่ยไม่มีจานนะ น่าจะไม่มีจาน โอเคน่าจะไม่มีจาน เห็นไหม ดูคราบสนิมนี่เห็นไหมตรงไหนที่เป็นโลหะที่เกิดสนิมได้เขาก็จะเกิดนะส่วนไหนที่เป็นเนื้อเปียกทองเห็นไหมที่มีทองผสมเขาก็ไม่เกิดเห็นไหมนี่คือเปียกทองผสมแต่ไม่ใช่เปียกทองนะหมายถึงว่ามีผสมของเนื้อทองคำอยู่นะเป็นเนื้อทองผสม เห็นไหมครับ อีกองค์หนึ่งองค์สุดท้ายเนี่ย เห็นไหมนี่เป็นเนื้อเงินนะใช่ไหมเนื้อเงินไหมเดี๋ยวขอส่องก่อนครับ ใช่เนื้อเงิน เนี่ยเนื้อเงินเนื้อเงินแต่น่าจะผสมทองแดงผสมมีผสมทองคำด้วย เห็นไหมเนี่ยเสี้ยนหลังที่วิ่ง เห็นไหมที่บอกว่าวิ่งอย่างนี้ยังไงก็แท้ เห็นนะมีจาน เนี่ยจานตัวนี้ก็ดูไว้ก่อนได้เห็นไหม พุทซ้อน เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะต้องรีบบอกพี่พระหลุดนะว่างั้นผมคงไม่ส่งดีกว่าเพราะว่าผมยังต้องผ่อนพระพี่เขาอยู่อ่ะผมก็ เดี๋ยวมันเงินมาหลายกระทอกกันเนาะผมไม่ใช่กลัวนะ เนี่ยอยากส่งหน้าลิงไปด้วยอยากส่งเปียกทององค์อื่นไปด้วย เนี่ยที่แรกผมจะส่งชุดนี้ไป เนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งชุดเฮ้ยไม่ได้ผมจะส่งชุดนี้ไปเห็นไหม ทีนี้ก็หลายตังค์อะส่งองค์ละ300 10 องค์ละ3,000คงไม่ส่งดีกว่าเดี๋ยวบอกพี่พระหลุดเห็นไหม ผมมั่นใจมากแต่ผ่านองค์เดียวผมก็โอเคเท่ากับว่าผมก็ต้องมาศึกษาใหม่ ดูว่าการอ่านค่าผมมันอาจจะอ่อนอยู่ เห็นปะ องค์เนี้ยผมส่งไปผมส่งติดๆไปนะผมไม่ได้หวังกับองค์นี้เลยนะผมจะบอกให้แต่องค์เนี้ยผมมองว่าชัดมากตำหนิชัดมากจนเป็นองค์ครูได้ เห็นไหมทางน้ำเห็นไหม เห็นรอยปิ้นไหมเนี่ยแล้วมีหมดเหมือนกันทุกเหรียญ เห็นไหมคุณเห็นพายชมพูที่ขึ้นไหม เห็นไหมเห็นรอยไหมอันนี้ไม่ใช่รอยลานนะที่อยู่เนี่ยด้านนี้ครับ เนี่ย นี่ไม่ใช่นะอันนี้เป็นรอยการโดนอะไรมาสักอย่างเป็นรอยขูด เห็นไหม เนี่ยเก่าไหมล่ะ ผมก็อย่างที่บอกอ่ะผมไม่ได้ยึดติดตรงนั้นนะเรื่องไอ้ค่าอายุที่มึงบอกว่ามันเหวี่ยงได้เพราะถ้าสร้างหลายวันละสวยไหม องค์นี้เหมือนกับองค์ที่ผมเลี่ยมทองมานะ เห็นไหม ภาพมันสวยอ่ะผมมั่นใจอ่ะผมว่ามันไม่ส่งดีกว่า 3,000 เก็บตังค์ไว้ผ่อนพี่ <laughs> พับล้างพี่พับหลุดดีกว่า นะครับงั้นคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะเดี๋ยวผมจะเอา10องค์นี้มาทยอยทำคลิปให้พวกพี่ๆชม นะถ้าทำได้นะผมจะทำเป็นพันเอกให้ดูด้วยนะครับโอเคครับผมวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผมไม่หมดศรัทธาในตัวผมเองหรอกผมเชื่อมั่นในสายตาผม แต่ผมก็เชื่อมั่นในพระพี่พระหลุดเหมือนกันเพราะผมก็ซื้อพระพี่เขาถ้าผมไม่เชื่อพระพี่เขาผมไม่ซื้อหรอก โอเคนะครับครับสวัสดีครับ